ผมอยู่ในกรรมาธิการพัฒนาสังคม ผมก็ขออาจารย์จร อึ้งภากรเป็นสวท่านหนึ่ง อาจารย์จรเนี่ยเป็นคนที่รู้จักยุโรปดีมากเพราะว่าเติบโตในยุโรปลูกอาจารย์ป่วยอึ้งภากรอาจารย์จรก็อยู่ในยุโรปเพราะฉะนั้นจะรู้จักไอ้ระบบสวัสดิการสังคมดี เราก็ตั้งโจทย์ว่า ระบบสวัสดิการสังคมในยุโรปเนี่ย มันเป็นอย่างไร เราจะเอามาใช้ประเทศไทยเนี่ย จะเห็นความแตกต่างระหว่างสกอตแลนด์ก็ดีหรือของ ฝรั่งเศสก็ดีมันเป็นยังไง
อืม
พอตั้งโจทย์ตรงนั้นเสร็จ อาจารย์จรก็ไปจัดมา ไปบอกมาว่าควรจะไปไหนแล้วก็ไปบอกสถานทูตว่าอยากจะไปตรงนี้ รู้ไหมว่าพอไปถึงเนี่ย สิ่งที่พวกเราได้ไปดูงานก็คือพอไปถึงฝรั่งเศส อาจารย์จรได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ ขอลงไปดู ท่อระบายเสียใต้ถนน
อืม
โอ้โหใต้ถนนที่ปารีสเนี่ย ท่อระบายเสียยักษ์ใหญ่เลยนะครับ เป็นห้องใหญ่ๆแบบตึก 2-3 ชั้นนะครับลงไปข้างล่างนะครับ
เป็นอุโมงค์เป็นอะไรที่เขาเรียกกันอย่างเงี้ยฮะ
เป็นอุโมงค์ใหญ่ขนาดเนี่ยสูงเนี่ย
อืม
ตึก2 ชั้น
ครับ
3 ชั้นนะครับ ลงไปในข้างล่างนั่นนะครับ แล้วมี น้ำเสียที่ถูก บำบัดนะครับและมีสายไฟท่อร้อยสายทั้งหลายสายเคเบิลสายไฟสายสื่อสาร อยู่ในอุโมงค์นั้นหมดเลย เราก็ไปเดินในอุโมงค์เพื่อดูว่า อย่างนี้เป็นยังไง นะอันนั้นนาทีแรกที่ลงจากเครื่องบินนะอาจารย์จรพาลงอุโมงค์เลยติดต่อเสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่สถานทูตยังบอกว่าไม่เคยเห็นมีคณะไหนทำงานโดยลงมาดูใต้ดินไปมาดูอุโมงค์ท่อน้ำเสีย และหลังจากนั้น ไปบ้านพักที่เป็น shelter สำหรับ คน บ้านเราเขาเรียกคนไร้บ้าน
อืม
เพราะว่าคนไร้บ้านเนี่ยไปอยู่ตาม park ไปอยู่ตามแล้วเวลาหน้าหนาวเนี่ยเขาทำยังไง
ครับ อืม
มันนอนกลางหิมะมันตายนะครับ
ครับ
เขาก็มีรถที่ ไปชวนมาอยู่ในบ้านพัก ชั่วคราว เป็นห้องเราก็ไปดูที่ห้องแล้วก็ดูระบบเขาไปดูว่ารถที่เขาจะไปรับเนี่ย
อืม
เขาหุ้มพลาสติกเพราะว่าเขารู้ว่าคนพวกนี้บางทีก็ตัว สกปรก
ครับ
ผมยังตาจำติดตาว่าเขาวางระบบ และหลังจากนั้นมันมีระบบที่จะช่วยเหลือให้การศึกษาอย่างไรไปเรียนรู้จากเขาว่าทำไมเขาจึงไม่ยอมอยู่บ้านทำไมถึงเป็นคนเร่ร่อน หรือคนไร้บ้าน
อืม
แล้วก็ไปดูว่า ผู้หญิงที่ถูก ทำให้ท้องและทิ้ง ก็มีบ้านสำหรับที่ดูแลตรงนี้เขาทำงานกันยังไงพอคุณตั้งโจทย์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
สิ่งที่จะไปก็คือเรื่องพวกนี้
ก็ไม่ได้ไปหอไอเฟลไม่ได้ไปอะไรนะลูฟไป <laughs> พระราชวังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์มันคนละโจทย์กันทันที
มันคนละโจทย์
ครับ
แต่มันมีอยู่บ้างไม่ใช่ถึงกับเราไม่ใช่มนุษย์ เมื่อเราไปอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
มันจะมีเวลาอยู่บ้าง
ครับ
2 ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งที่คณะอยากจะไปนู่นไปนี่ก็สามารถที่จะบวกเข้าไปได้แต่ไม่ใช่เป็นหลัก
ครับ
ไม่ใช่ตั้งเป็นหลักแล้วเอาดูงานบังหน้า
อืม